สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับผม วันนี้แอดก็มารีวิวรถไถ ใช้ในไร่ในสวนนะครับ เป็นรถไถ อเนกประสงค์คูโบต้า รุ่น KRT 140 นะครับ เป็นรถที่หายากนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ผลิตมาตั้งแต่ปี 2552 นะครับ ระยะเวลาก็หลายปี แต่เป็นรถที่ใช้งานได้ดีครับ เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลอเนกประสงค์สูบเดียวนะครับ ขนาด 14 แรงม้านะครับ ตัวรถนะครับ ตัวรถไอตัวโครงนะครับ เป็นผลิตโดยบริษัทสยามคูโบต้านะครับ มีทั้งหมด 6 เกียร์เดินหน้านะครับ 2 เกียร์ ถอยหลังครับผม มี high กับ low ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ diff lock นะครับ ยกผานหน้าด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ ทางร้านก็ทำสีให้ใหม่นะครับ เป็นสีใบมีดใหม่ ที่เหลือเป็น สีเดิมนะครับ จากโรงงานเดิมๆเลยนะครับผม ก็ รถคันนี้ใครได้ไปก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ สิ่งที่หายาก อีกอย่างหนึ่งก็คือเล่มทะเบียนครับผม เล่มทะเบียนเนาะ พร้อมชุดโอนนะครับ เป็นรถที่หายากนะครับ จะมีเล่มทะเบียนครับ เพราะว่าสมัยก่อนเขา อาจจะซื้อเป็นเงินสดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใครที่หารถ ทำนาครับ ทำนาปลูกข้าวหรือว่าหยอดข้าวครับ รถคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 4 ชิ้นนะครับ ก็มีใบมีดหน้านะครับ เป็นผานแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ ผานของตาช้างของเขาเองนะครับ รุ่น DP 183นะครับ นี่ครับสวยๆ ครับ แอดก็มีเครื่องหยอดข้าวครับ เครื่องหยอดข้าว เครื่องหยอดเมล็ดอีกอันนึงครับ ติด KRT นะครับ เพราะว่ามันมี รูสลักเนาะครับ เป็น เก็บงานทำสีให้ไหร่ข้างในยังใหม่อยู่เลยครับ เนี่ยข้างในเปิดให้ดู ครับ ก็เดี๋ยว รีวิวเดินดูรอบๆนะครับ ยางหน้าแอดให้อยู่ ประมาณ 70-80% นะครับผมเป็นยางซูเปอร์สโตนถือว่าดีนะครับผมเป็นดอกแบบดอกก้างปลานะครับ ยางหลังก็เป็นซูเปอร์สโตนนะครับ ให้อยู่ประมาณ 80-90% เลยครับผม ก็รถเพิ่งล้างเดี๋ยวแอดใส่ไฟเลี้ยวให้นะครับ แอดใส่ไฟเลี้ยวให้ครับ ผานบุกเบิกแห้งๆสวยๆนะครับ เป็นผาน3จานนะครับ เดิมๆของเขาเลยครับ PTO นะครับ PTO คาดว่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวแอดเปิดให้ดู โอ้เปิดไม่ออกเลยครับ ใช้งานได้นะครับ เพียงแต่เขาติดไอ้ยางหุ้มไว้ครับ ซีลล้อซ้ายขวาก็ไม่รั่วนะครับ ถึงรั่วทางร้านก็เปลี่ยนให้อยู่นะครับ ไม่ต้องซีเรียส ยางหลังขวาก็อยู่ ประมาณ 80-90% นะครับซูเปอร์สโตนครับ อันนี้เป็นเครื่องหยอดเมล็ดนะเครื่องหยอดเมล็ด ข้างในใหม่เลยครับผม ข้างในดูดีเลยมันใช้งานมาน้อย ยางหน้าขวาก็ให้อยู่ประมาณ 70% นะครับ ข้างเครื่องด้านนี้ก็แห้งๆนะครับ เครื่องดีนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอดจะ เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับ ส่วนไฮดรอลิกแอดเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนไฮดรอลิกนะครับ ทั้งระบบเลยแล้วก็เปลี่ยนกรองให้นะครับผม อย่างอื่นมีอะไรไหมอ๋อ แอดติดตั้ง เกจ โวลเตอร์ เขาเรียกว่าไงครับ volt regulator นะครับ เป็นระบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นระบบ วัดความจุของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สุขภาพแบตนะครับนี่เห็นนะ จะติดอยู่บริเวณใต้พวงมาลัยนะครับ แอดเดินสายติดให้เอง ไอไฟตัวนี้ก็ออกนะครับ ไฟ แบตเตอรี่ แต่นอกเหนือกว่านั้น คันนี้แอดติดไอตัว voltage battery capacity voltage นะครับ หรือว่าตัววัดประจุแบตนะครับ นี่ เท่ๆไม่เหมือนใครนะครับ ปิดก็ปิด กันน้ำได้นะครับ เปิดปุ๊บ ตั้งโปรแกรมไว้ นี่ครับ แบตดีครับ 71% ครับ ไม่มีคันไหนครับ มีแต่คันที่ร้านแอดนี่เองครับทำให้ เบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอุ้ย เบาะเปลี่ยนให้ใหม่ โอเคมาดู เล่มทะเบียนนะครับ เล่มทะเบียนเป็น 14 สิงหา 2552 นะครับKRT140 นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับผม เรามา ฟังเสียงกัน เกียร์ว่างไว้ แต่แอดจะวางมือถือไว้หน่อยนะครับ เพราะว่า มันต้องยกวาล์วครับ เอาอย่างนี้ก็ได้ฮะ จับนี่เลย อเนกประสงค์ครับ ฝาครอบแบต ใหม่นะครับ สั่งจากโรงงานมา ครับใบมีดหน้าสวย ราคาอยู่ 115,000 นะครับ 115,000 ใครอยากได้รถเดิมๆนะครับ สีสันก็อาจจะตามอายุการใช้งานนะครับ อาจจะมีรอยตรงนี้บ้าง ถ้าไม่ซีเรียสมาก เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน กรองโซล่าให้นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองโซล่า หมดแล้วครับ เพราะว่าระบบไฮดรอลิกทำให้แล้ว ครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ 60% นะครับ ก็เดี๋ยวจะแถม เครื่องชาร์จแบตให้ตัวหนึ่งนะครับ เนื่องจากแบตตัวติดกับรถมามันเป็นแบต เขาเรียกว่าเป็นแบต 30-40 แอมป์นะครับ มันเป็นแบตเล็กครับ อาจจะเก็บไฟไม่ค่อยดีครับ แอดก็เลยติดตั้งตัววัดความจุของแบตเตอรี่ให้ แล้วก็ เดี๋ยวแถมตัวชาร์จไฟให้อีกตัวหนึ่งครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 115,000 นะครับ 115,000 อุปกรณ์มี 4 ชิ้นนะครับ มีใบมีดหน้าผาน 3 เครื่องหยอดเมล็ดหรือว่าเครื่องหยอดข้าว แล้วก็ล้อเหล็กกันจมอีกคู่หนึ่งนะครับ จัดส่งให้ทั่ว ประเทศนะครับ จะส่งให้ทั่วประเทศนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับ เนื่องจากเป็นรถของทางร้านเราวิ่งเองครับ ไม่ได้จ้างขนส่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ 0843896402 ยินดีรับสายนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง ใครอยากได้รถอเนกประสงค์ไปทำงาน คันนี้ก็ถือว่าน่าเก็บสะสมอีกคันหนึ่งเนื่องจากมันเป็น เขาเป็นรถที่มีเล่มทะเบียนนะครับ เดี๋ยวใส่ไฟเลี้ยวให้อีกอันหนึ่งนะครับ ใส่ไฟเลี้ยวให้อันหนึ่งก็เป็น แถมที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วยครับ ติดตั้งตัว voltage capacity อีกตัวหนึ่ง โอเค ไม่เหมือนใครครับ เท่ๆ นี่ ตัว voltage จะติดอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ สามารถดูตอนกลางคืนได้นะ จะวัดประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ครับ ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เครื่องดีนะครับผม ก็ ใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ 0843896402 ยินดีให้บริการครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ